พรหมเป็นชั้นชั้นที่จิตละเอียด ลักษณะของพรหมคือ ไม่รำคาญนั่นว่า เวลาเองอยู่เองฝึกเนี่ยเองรำคาญไหม รำคาญรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกาย รำคาญ สิ่งแวดล้อมคนที่อยู่เองยังรำคาญอยู่ไหม ถ้ายังรำคาญอยู่ไม่ใช่แล้วครับ จะไม่ถึงฮะ ถึงรำคาญรำคาญไม่นานนะ นั่นครับ นี่ใครจะเกิดไม่เกิดหรือจะรู้แล้วในอดีตเราเคย ปรารถนาอะไร ถ้าเรารู้แล้วบางคนก็เคย บางคนก็ไม่เคยนะฮะ ทีนี้ไม่เคยก็เริ่มการอธิษฐาน ถ้าไม่เกิดก็ต้องอธิษฐานไม่เกิด ถ้าจะเป็น ปัจเจกภูมิก็อธิษฐานเป็นปัจเจก ถ้าเป็น โพธิสัตว์หรือปรารถนาเป็นพุทธะเนี่ย ก็เริ่มแล้วฮะ ทั้งหมดนี่ ไปจากมนุษย์ท่านบอก เพราะนั้นโลกนี้น่ะ ไม่ใช่ของใครเลย เป็นของมนุษย์ทุกคนที่เวียนว่ายตายเกิด เพราะนั้น เองมีสิทธิ์จะเป็นอะไรก็ได้ ท่านอธิบาย แบบเห็นชัดๆเลยนะฮะ แล้วบางทีท่านก็พาไปดูด้วย ว่ามันเป็นยังไง เลยพรหมขึ้นไปคือดินแดนที่ไม่เกิดคือเมืองแก้ว ทุกอย่างเป็นแก้วหมดเลยฮะ ไม่ไม่มีกระดุกกระดิกอะไรเลย ตั้งแต่พุทธเจ้าองค์ปฐมมาพร้อมพระอรหันต์ทั้งหมดพระปัจเจกที่ท่าน ไม่เกิดดินแดนให้ไม่เกิดท่านว่า เองไปดูได้แต่เองอยู่ไม่ได้ น้อยฝึกกับท่าน ดินแดนที่ไปได้ ทั้งหมดเลยมนุษย์นี่ไปได้ ยกเว้น อบายภูมิ คือนรก ไปไม่ได้ บางคนสงสัยเอ้า ทำไมหลวงพ่อทำไมทำไมไปไม่ได้ ในพระไตรปิฎกคนยังเขียนพระมาลัยยังไปได้นะบอก พระมาลัยท่านไปก็จริงนะท่านไปอธิษฐานไปเนี่ย ท่านลงไปนะนรกมันดับฮะ ไม่มีการทรมาน เราจะเห็นใน เรื่องพระมาลัยโปรดโปรดนรกกันแหละ เพราะว่า ถ้าคนมีบารมีหรือพุทธเจ้าลงไปเนี่ยลองเองลองคิดดูด้วยว่า นรกมันก็หยุดหยุดการทรมาน เพราะเป็นดินแดนที่มีทุกข์ อย่าลืมต้องเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยมีรูปมีนาม มีกายมีใจ ใช่ไหมล่ะ เราเปลี่ยนอารมณ์ได้ อารมณ์เนี่ยเราเปลี่ยนได้ดีไม่ดีเราก็เปลี่ยนได้เราสามารถจะฝึกควบคุมมันได้ ตอนเองตายเนี่ยท่านว่า เองควบคุมธาตุไม่ได้เองตายแน่นอน ถ้าเองไม่ฝึกเนี่ย เองไปอารมณ์ไหนอ่ะถ้าไม่ฝึกไม่ชิน ถ้าเองฝึกจนชินนะเองก็ไล่ตั้งแต่มนุษย์ไปเทวดาไปพรหมไปแล้วนะ เองไล่ไปได้เลยท่านบอกมนุษย์นี่แหละไปได้ทุกภูมิ ออกจากร่างแล้วเนี่ย อารมณ์ไหนอารมณ์นั้นแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย จนกว่า กรรมที่ทิ้งไว้โลกมนุษย์หมด มันถึงจะเปลี่ยน นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดท่านว่า มันไม่ใช่ น่ากลัวอะไร มันเป็นธรรมชาติ ไปเจอท่านท่านให้ฝึก เริ่มตั้งแต่กราบพระแล้วท่านบอก เองกราบพระไม่เป็น ก็จริง <laughs> มองพระพระบ้างไม่มองบ้างกราบไม่เป็นท่านบอกเองกราบเป็นเนี่ยเองนั่งกับเขาเองต้องมองภาพของพระ ตาเองจึงสัมผัส มอง เพราะเองมีตาท่านว่า เองก็ถวายชีวิตเลย พุทธังชีวิตตังเมปูเชมินั่นแหละ ธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตตังเมปูเชมิ มองอย่าไปเพ่ง พุทธังวันทามิพอกินกราบเนี่ย ตาเองก็ บันทึกภาพที่พระเองกราบนะ เข้าไปที่ใจ เพราะดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจ เองกราบพระทุกวันเองทำอย่างนี้แหละ ถวายชีวิตทุกวัน เพราะพระเนี่ย เองอย่าลืมว่า กว่าท่านจะเป็นพระได้เนี่ย <laughs> ท่านสร้างบารมีมาเท่าไหร่ ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนเองนั่นแหละ แต่เองติดท่านว่าเหมือนคนที่ติดยุคนี้ท่านว่า ติดสุขมั่งติดทุกข์มั่ง ยุคนี้ติดวัตถุ เนี่ยความ มนุษย์ถึงเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ด่ากันฆ่ากันทุกวัน นี่คือวัตถุเจริญเจริญทั้งวัตถุ ไม่เข้าใจแล้ว เด็กทุกวันไม่เข้าใจแล้วกราบพระไม่เป็นละ ไม่เข้าใจแล้วท่านว่า เวลาตายลำบากแล้ว เพราะในโลกวิญญาณเนี่ย อารมณ์เดียวนะท่านว่าเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะ แล้วทุกข์มากกว่ามนุษย์ด้วย ขอใครไม่ได้นะวิญญาณนะ วิญญาณไปจากมนุษย์นะ เองต้องทำความเข้าใจ เองต้อง ทำให้มีศรัทธาจริงๆแต่ว่าให้รู้จริงๆ ข้าว่าเองไม่หยุดแน่นอน ไม่หยุดฝึกแน่นอนเองไม่เอาอะไรเลย สมัยฝึกกับท่าน แรกๆนะนะ ท่านว่าพุทธศาสตร์เนี่ยมันพิสูจน์ได้เองฝึกไปเนี่ย พิสูจน์ได้ไปเรื่อยๆนะท่านว่า เพราะมันเป็นพิสูจน์ได้ทุกเรื่องไง ไม่ใช่เขาพูดอะไรก็ไปเชื่อทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ท่านบอก มันต้องพิสูจน์ จริงๆก็พิสูจน์มาเรื่อยแหละ ก็เลยหยุด หยุดทางโลก เรียนไม่เรียนนะ เขาไม่เรียน เขาไม่ได้บังคับให้เรียนนะแต่ถ้าใครเรียนเนี่ย มันก็จะปรับเกรดไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยเงินเดือนอะไรพวกนี้ขึ้นไปไม่เรียนฮะ ไม่เรียนเปล่าๆไม่ว่าลาออกด้วย โอ้สะเทือนเลยฮะพรรคพวกกันเนี่ย สะเทือนหมดเลย มันว่าเราบ้าแน่นอนเลย <laughs> แต่ตอนนี้มันบอกว่าโอ้ เสียดายว่า ไปกับหลวงตาดีกว่า ประมาณนั้นแหละ เอาอะไรไปไม่ได้เลยฮะ ทั้งสุขทั้งทุกข์อะไรเอาไปไม่ได้เลย ถ้างั้น ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยพรหมเป็นหลักนะฮะ ตอนนั้น พุทธพรหมปัญโยในวงเล็บดูนะฮะ ท่านมาถ้ำเมืองนะมาที่นี่ท่านต้องอ่านนะ เขาให้ฝึกท่านให้ฝึกไปพรหม จะได้ปิดอบายภูมิท่านบอกเองปิดอบายภูมิได้เองไปได้สองทาง เองจะเป็นพระเจ้าหรือเป็นพระปัจเจกหรือ เองจะไม่เกิด นั่นน่ะ ถ้าเองยังไม่เข้าใจก็ต้องฝึก ต้องทำความเข้าใจ ในโลกเราเนี่ยมันมีทุกคลื่นน่ะ สามารถจะเข้าไปในคลื่นเก่าๆได้ทุกคลื่นน่ะ คลื่นพระเจ้าคลื่นพระปัจเจกคลื่นพระอรหันต์มีหมดแหละ ถ้าเองปรารถนาเป็นพุทธะนะ เองตั้งความปรารถนาตั้งสัจจะ ต่อหน้าพระพุทธรูปเนี่ย ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตเนี่ย โลกนี้สะเทือนเลยฮะเทวดาสาธุหมดเลย เพราะมันทำได้ยากท่านบอก ทีนี้จิตเองเนี่ย มันก็เป็นกระแสเดียวกันกับ พุทธเจ้าในอดีต คือองค์ปฐมไปถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า เป็นสายใหญ่เดียวกันเลย ทีนี้การฝึกการเวียนว่ายตายเกิดเองจะเข้าใจว่ามันเป็นสายเดียวกันเนี่ย เองจะเข้าใจ เพราะ ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วเพราะเกิดมาแล้วเป็นประโยชน์ คนที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอ เป็นประโยชน์กับการเวียนว่ายตายเกิด เพราะนั้นในศาสตร์หลวงพ่อจริงๆแล้วนะฮะ มันเริ่มตั้งแต่กราบพระแล้วล่ะ สำหรับพระ จะเป็นพุทธรูปอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มีรูปนะ มีรูปฮะ มีนามธรรมด้วย มีความสว่างอะ ตามที่ ใครที่สร้างและอธิษฐาน มีรูปมีนามนะฮะ อย่างรูปหลวงพ่อเนี่ยเรามองภาพเนี่ยท่านปั๊บเนี่ยมองรูปท่านปั๊บเนี่ยจิตเห็นรูป ตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก ย้อนไป ตอนเด็ก เกิดมาเนี่ย จำความได้กับบันทึกแล้วล่ะ บันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงแต่เป็นโลก โลกล้วนๆเลย ยิ่งยุคปัจจุบันนี่เรียนหนังสืออย่างเดียวเลย เรียนเพื่ออะไร เพื่อ ต้องการวัตถุ เพื่อหาวัตถุไงเห็นไหมวัตถุนะใครทำวัตถุได้คนนั้นก็รวยแหละ <laughs> คนทำ พิจารณาตัวเองสร้างตัวเองทำให้คนติดได้ก็รวยแล้วฮะ แต่ไม่ได้อะไรเลย ตายแล้วไม่ได้อะไรเลย ศูนย์เลยฮะ สิ่งที่ตัวเองทำมา ยกเว้น ศาสนประโยชน์ อย่างพระ สร้างพระ สร้างสถานที่ ปฏิบัติธรรม ให้คนเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะนั้นถ้ำเมืองน่านและสาขา เราเน้นเรื่องนี้โดยตรงเลยนะ สวดมนต์นอนกิน สวดมนต์นอนกิน <laughs> บริการ ฟรีฮะ ถ้าคุณทำได้นะ ไม่ยุ่งกับใครเลยนะ หลวงตาว่า ไม่เกินห้าปีสิบปีเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยคุยกับคุยกับท่านได้นะ คุยกับผีก็ได้ฮะ เพราะผีมันไปจากคน ท่านถึงบอกว่า เองให้ความสำคัญมากกว่าอย่างอื่นอย่าไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นหลวงตาไปอยู่ที่ถ้ำไม่ทำอะไรเลย นอนไปโอ้ เป็นสิบปีมั่งกว่าจะทำนะใช่ไหม มาทำทางนี้เป็นที่แรกด้วย ทำก็ไม่ใช่ว่าจะมาดูนะไม่ได้ดูอะไรเลย พระที่สร้างนะหลวงหลวงตา ไม่เกินห้าครั้งนั้นขึ้นไปดู ไม่เกินนั้นฮะ ไม่เคยเลย ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่ม ลงฐานใช่ไหม แต่วันที่ลงฐานพระองค์นี้นะ คนใส่ชุดขาวเต็มเลยฮะ จากนู่น ยาวเลยไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้คนมาจากไหน เรามาดูภาพเลย เพราะนั้นการสร้างมันก็ดีอะ แต่ถ้าฐานเนี่ยท่านบอก สำคัญกว่า เพราะมันไปไกล ยาวไกลเลย ตอนนั้นเราถึงเน้นหนักเรื่องพวกนี้ ตามที่หลวงพ่อท่านสอนไว้นั่นแหละ ท่านบอกไปหาที่ เองมีที่เองก็อยู่เลย ฝึกเลยท่านบอก ให้รู้ไปเลยท่านบอก เนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นยังไง นรกสวรรค์มันเป็นยังไงพรหมมันเป็นยังไงดินแดนที่ไม่เกิดมันเป็นยังไง ไม่ใช่ไปเชื่อเขา เชื่อใครไม่ได้นะ ต้องเชื่อตัวเองนะ จริงไหมฤาษี มันไม่ได้ยากอะไรหรอกท่านบอก พุทธศาสตร์เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนนะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยฮะ ท่านสอนรูปกับนามโดยตรง การเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่น่ากลัว แต่เราไปกลัวเอง แต่ถ้าเรารู้จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครกลัวหรอกฮะ เราสามารถจะกำหนดชีวิตเราได้ด้วย ออกจากร่างปั๊บ จะเกิดไม่เกิดก็ได้ จะไปพรหมก็ได้ จะเกิดเลยก็ได้จะเป็นเทวดาก็ได้ จะไม่เข้าท้องก็ได้ เกิดกับคนตายก็ได้ พิสูจน์ได้นะ พิสูจน์ได้มีหลายองค์แถวเนี้ยแถวเนี้ย แถวแถวอีสานหลายองค์แล้วก็แถวเนี้ยดัก แถวเพชรบูรณ์มีองค์หนึ่งฮะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ท่านไม่เคยเข้าท้องมาหลายปีแล้ว ไม่หลายชาติแล้ว ท่านไม่เคยเข้าท้องนะเกิดกับคนตายนะ นี่คือพุทธศาสตร์ ศาสตร์ของความเป็นจริง ศาสตร์ให้รู้การเวียนว่ายการเกิด ศาสตร์ให้ฝึกเรื่องจิตวิญญาณ โดยตรงนะฮะ เพราะนั้น เราถึงเน้นเรื่องการสวดมนต์เป็นหลัก บางคนถามท่านบอกเอ้าสวดเราได้อะไร เองยังไม่รู้เลย ถามแล้วว่าได้อะไร อย่างน้อยๆเองก็ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากโกรธห่างจากโลภห่างจากหลงห่างจากความไม่ดีทั้งหมดเลย ทีนี้จิตเองอยู่กับ สายใยกับสิ่งที่เองสวด เองจะสวดพุทโธธัมโมสังโฆเองจะสวดอิติปิโสหรือสัมมาละหรืออะไรก็ช่างฮะ ถ้าเองทำประจำ จิตเองกับ พลังงาน เป็นสายใยเดียวกัน ทีนี้พอมีสายใหญ่เองมีสายใหญ่เนี่ย เองอยากรู้เรื่องอะไรสมอง ในโลกเนี้ย โลกธาตุเนี้ย เองอยากรวยเหรอสมอง ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยท่านบอก ขอให้เองอยู่กับพระก็แล้วกัน เนี่ยอยู่กับพระเนี่ยอยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ก็ทำตามท่านสอนมาเนี่ย ใช้เวลา ฝึกประมาณสิบปีได้ประมาณนี้แหละ สิบหรือสิบเอ็ดปีเนี่ย ก็ออกแล้ว ลาออกแล้ว ไม่อยู่แล้ว <laughs> ฝึก อยู่ประมาณ สามสี่ ปีแรกนะนะ เคยถามท่านว่าหลวงพ่อเนี่ย ผมเนี่ยมีโอกาสได้บวชในชาติเนี้ย ไม่เคยคิดจะว่าจะบวชหรอก ไม่เคยเลย <laughs> ท่านบอกว่า ท่านก็มองมองนะมองเฉยๆมองแล้วท่านก็ยิ้มยิ้มบอกเออ เขาว่า ถ้าเองยังฝึกอยู่ทุกวันเนี่ยฝึกอย่างที่เองฝึกทุกวันเนี่ยว่า ไม่กี่ปีเองก็ไม่อยู่หรอกยังไงก็ไม่อยู่ท่านบอก ก็ยิ้มยิ้มนะมันจริงของท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ฝึกไม่หยุดนะ จริงตามที่ท่านพูดเลย ไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ฮะ หนีมาเลย บอกไหนๆเองจะหนีมาแล้วกัน ให้พระมาองค์หนึ่ง อยากรู้อะไรโลกธาตุเนี่ยเองถามพระองค์เนี่ย นี่คือ สุดยอด ที่ปรึกษาในการดำรงชีวิต <laughs> ที่ปรึกษาในการเวียนว่ายตายเกิดคือพระ หลวงตาเชื่อพระตั้งแต่เจอท่านครั้งแรกแล้ว ไม่ได้ห่างจากพระเลย นอนก็กำพระอยู่กับพระจิตอยู่กับพระ ไม่อยู่ไม่ได้ โน่นไปหาที่มา เดินสักไกลเลยโน่นนะถ้ำเมืองนะ ไปถึงโอ้โหโชคดีเลย โชคดีมากเลย หาที่ได้แล้วไง <laughs> อยู่เลย อยู่ตั้งหลายปี พอออกมาก็เกิดเนี่ยนะ สาขาในสาขาแรกเลยนะ ประมาณนี้แหละ